สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม วันนี้ตามกระแสสักนิดหนึ่งนะครับ สำหรับนะครับมีคลิปคลิปหนึ่งตอนนี้นะครับกำลังออกมาร้อนแรงมากนะครับ คลิปที่ดูถูกคนอีสานนะครับผม ผมในฐานะคนอีสานคนหนึ่งนะครับผมคนอุบลด้วยนะครับผม ติดแม่น้ำโขงนะครับผมติดประเทศเพื่อนบ้านเรานะครับ ผมได้ติดตามดูข่าวแล้วนะครับผมก็ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับผมว่ามีเจตนาอะไรถึงมาดูถูกคนอีสานขนาดนี้นะครับผม คนอีสานก็เขาก็ทำมาหากินนะครับผม ทำมาหากินของเขานะครับมีการมีงานทำนะครับทำสวนทำไร่ทำนา คนอีสานก็ไม่ได้ไปเหยียบหัวพ่อหัวแม่ของพวกมันเนาะ แล้ว แล้วมึงมีสิทธิ์อะไรเนาะมึงมาสิทธิ์มีสิทธิ์อะไรที่ออกมาพูดเหยียดหยามพูดให้คนอีสานขนาดนี้ ไม่เข้าใจเหมือนกันนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผม คนอีสานก็มีหัวใจเหมือนกันนะครับผม ฝากไว้ด้วยนะครับไม่ใช่จะมาย่ำยีกันหรือพูดดูถูกกันได้แบบนี้นะครับผม สำหรับคลิปนี้ฝากไว้สั้นๆนะครับผมฝากไว้แค่นี้ฝากไว้ให้คิดนะครับผมคนอีสานก็มีหัวใจเหมือนกันครับผม สวัสดีครับ